เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอกเหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างในเธอรู้ใจฉันกว่าใครเหมือนได้กล่องของขวันเกิดมีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น

ได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่โ oh, อ,อ้ฉันเป็นครื่องเชาฉันเป็นครื่องเชอาและจะไม่เป็นของใครรอยเยี่ยมครื่องเชอาได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจขอแค่เธอสัญญาแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป Hello, Trắng. <laughs> khức khức. Bye.